ครับ สวัสดีครับผมพบกับเราครับช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะครับ วันนี้พามาดูนะครับ หลังจากฝนตกนะครับผมเจ้าอ้วน เป็นยังไงเนาะ เมื่อกี้พังบ้านอีกแล้วนะครับผม <laughs> ดูครับเตะขยะกระจายเลยครับผม ธงไทย เฮ้ยธงไทย <laughs> ไปคึกอะไรมาเนาะไปโดนตัวไหนมาเนี่ย อ๋อวิ่งไล่ไก่อีกนะครับผม ขยะกระจายเลยครับเมื่อกี้นะครับ ไปทางนี้ โอ้ยธงไทย ธงไทยเอ้ย คึกนะครับวันนี้นะครับผมคึกมาก หลังจากฝนตกนะครับผม เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะครับผมชนบ้านเกือบหักนะครับ ชนบ้านเกือบหักเลยครับเมื่อกี้นะครับ
มา ที่นี่เลย ไม้
โดนตัวไหนมาเนาะอ้วน <laughs> เอ๊ะยิงว่ามันนี่ไหม อ๋อ <laughs> สนุกใหญ่เลยนะครับผม ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปวิ่งเล่นไหนเลยนะครับผมฝนตกนะครับ ฝนตกทุกวันเลยนะครับผม อ๋อไล่ไก่แล้วครับ <laughs> อ้วน อ๋อ เตะโซ่ขาดแล้วครับเอ้ยธงไทย <laughs> บ้านใหม่ยังไม่ได้เลยบ้านเก่าจะพังแล้วนะครับผม <laughs> ดูครับ <laughs> ชนไปด้วยหันมองพ่อควานไปด้วยนะครับผม หันมองพ่อควานไปด้วยนะครับผม ครับหลังจากฟังบ้านนะครับผม เอามาผูกข้างนอกซะเลยนะครับผม ก่อนไปตัดหญ้านะครับผมเพราะว่าไม่มีใครเฝ้านะครับผมเดี๋ยวกลับมา บ้านพังนะครับกลัวบ้านจะพังทับน้องนะครับผม ชนบ้านหนักมากนะครับ คึกด้วยครับฝนตกนะครับผม <laughs> เมื่อคืนตกทั้งคืนเลยนะครับ เลยเอามาผูกข้างนอกเลยนะครับผมวันนี้นะครับ ก่อนไป เกี่ยวหญ้าให้น้องนะครับผม เพราะว่าไม่มีคนเฝ้านะครับ เพื่อนๆก็กลับกันหมดแล้วนะครับผม ก็ ไม่มีคนเฝ้านะครับกลัวน้องจะพังบ้านนะครับผมพังบ้านแล้ว กลัวบ้านจะพังทับน้องนะครับผม เราก็เลยเอามาผูกข้างนอกดีกว่านะครับผมกลับมาจากตัดหญ้านะครับค่อยเอาน้องเข้าบ้านนะครับผม นะครับชอบนะครับผมได้ออกมาเล่นโคลนนะครับ อ้วนบอกถูกใจอ้วนเลยนะครับผม ได้ออกมาเล่นโคลนข้างนอกแบบนี้นะครับผม ออกมาอย่างนี้ก็ไม่มีที่พังแล้วนะครับผม ในกองดินมาเริ่มเลยนะครับผม เอ้าพังไม้ต่อนะครับ <laughs> ได้มาอยู่ใกล้พี่ชายเลยนะครับวันนี้นะครับผม ได้ออกมาผูกข้างนอกนะครับได้มาผ่อนคลายบ้างนะครับ ก็บรรยากาศหลังฝนตกนะครับผมก็ วันนี้ก็ ไม่รู้จะตกอีกหรือเปล่าเนาะดูคลุมครึ้มอีกนะครับผม <laughs> ตัวแสบนะครับ ตื่นขึ้นมานี่ชนบ้านอย่างเดียวเลยนะครับแม่ๆครับผม เจ้าอ้วน วันนี้พ่อควานเลยพามาผูกด้านนอกนะครับ กลัวบ้านพังนะครับผม ก็เราไปตัดหญ้ากันก็ ไกลพอสมควรนะครับ กว่าจะมาถึงนะครับผม ก็เซฟไว้ก่อนนะครับผมเอาน้องมาผูกข้างนอกดีกว่านะครับ พังแล้วอ้วน <laughs> ไปชนต้นไม้เขาพังอีกนะอ้วน เห็นตัวเล็กแบบนี้แรงเยอะมากนะครับผม แรงเยอะมากนะครับ ตัวเล็กแบบนี้นะครับผม ชนบ้านทีนี่เสายกขึ้นเลยนะครับ คึกครับคึก เราให้ ตูดลูกเกาะสมุย
แม่ตีกินไง
ว่าลุงแซ่
บอกมันนะ
ว่าก็สู้เนาะ <laughs> ครับก็ วันนี้ก็จะกลับกัน4เชือกนะครับผม วันนี้ก็จะกลับกันอีก4เชือกนะครับ ก็เป็น คุณยายอาลีนะครับผมแล้วก็คุณยายแสงดาวนะครับผม ฝั่งนู้นก็ จะเป็นน้องน้ำเพชรนะครับผมน้ำเพชรนะครับกลับกัน4เชือกนะครับแม่น้ำหวานกับน้องน้ำเพชรนะครับ วันนี้ก็กลับบ้านนะครับผม เหลือแต่อ้วนและกับบุญรอดนะครับผม ก็ยังตอนนี้ยังไม่ได้บ้านเลยนะครับผมก็ยังไม่ได้กลับนะครับ ครับก็ฝากนะครับฝาก แม่ๆนะครับผม กดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้ พวกเราด้วยนะครับพี่นครทองน้องธงไทยนะครับผม สวัสดีครับ